สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึง scenario ที่เราจะมาสร้างรูปภาพโดยอัตโนมัติโดยใช้ตัว OpenAI นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะใช้ Open Router มาตลอดนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ฟรี แต่ว่าตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างแรกที่มี OpenAI นะครับ ก็เนื่องจาก OpenAI มันต้องใช้เงินนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมันไม่มี free tier เราต้องจ่ายเงินซื้อการใช้ตัว เอ พี ไอ Key นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างพิเศษแล้วกันนะครับสำหรับในตัวอย่างนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสาม component ก็คือมี Tally นะครับ เป็นลักษณะเหมือน Google Form ที่รับ Input ก็คือตัวเนี้ย Tally นะครับ เราจะเอา Tally เนี่ยรับ prompt ในการสร้างรูปภาพนะครับ พอได้ prompt มา prompt ก็จะส่งไปให้ตัว OpenAI Model เนี่ย generate รูปภาพ แล้วก็เอารูปภาพนี้เนี่ยเก็บไว้ในไฟล์ใน Google Drive ได้นะครับ จริงๆ การสร้างรูปภาพเราเปิด ChatGPT หรือว่าเปิด Claude แล้วก็พิมพ์ prompt ลงไปตรงๆก็ได้นะครับ แต่ว่าพอทำเป็น automation เนี่ยเราสามารถที่จะวน loop ทำพวกนี้ซ้ำๆได้นะครับ ไม่ต้องมา manual ทำทีละอัน รวมถึงเราสามารถที่จะเอารูปเนี่ยไปต่อกับโมดูลอื่น หรือว่าตัว Input อาจจะไม่ใช่เป็นฟอร์ม อาจจะเป็นรับ Input จากอีเมล หรือจาก ไลน์ หรือจากอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาส่วนการทำงานหรือว่า Workflow ตัวเนี้ยมาเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ ก็อันนี้ผมพยายามทำ Workflow ให้สั้นแล้วก็ง่ายเพื่อจะเข้าใจการทำงานของตัว pattern นั้นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาเอา scenario แต่ละอันเนี่ยมาเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันได้นะครับ ก็หลักการทำงานก็คืออสมมติผม run scenario ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมกดสั่ง submit prompt เข้าไปนะครับ พอ submit ปุ๊บ Tally ก็จะส่ง prompt ที่ได้นะครับ ไปยังตัว OpenAI OpenAI ก็นำ prompt ที่ได้เนี่ยมา generate image นะครับ สร้างรูปภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็นำรูปภาพที่ได้เนี่ยส่งอัปโหลดขึ้นยัง Google Drive นะครับ ซึ่งผมกำหนดไว้แล้วว่ารูปภาพที่อัปโหลดได้จะมาสร้างไว้ในโฟลเดอร์ image ของ Google Drive อันนี้นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่ในตรงนี้ อ่า มัน refresh ให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถคลิกดูรูปภาพ อ่าเป็นรูปหมาแมวกำลังวิ่งอยู่นะครับ อ่า ก็มาทดลองทำกันเลย เริ่มต้นเราจะมาสร้าง scenario กันก่อนนะครับ ก็ตั้งชื่อว่า image generation นะ image generation นะครับ เราจะสร้างรูปนะครับ ก็เราจะต้องมีตัว input ก่อน คราวนี้ตัว input เนี่ยผมลองเปลี่ยนบ้างใช้จาก Tally นะครับ Tally นี่คล้ายๆ Google Form นะครับ แต่ว่าผมเลือก Tally เพราะว่ามัน setup ง่ายกว่านะครับ ก็ผมเลือกตรง watch new response ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ create webhook เลย อ่า อันนี้ก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ make dot com แล้วก็ create connection นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ save นะครับ มันก็จะเปิดแบบฟอร์มของ Tally มานะครับไอ้เขานี้ไม่เคยใช้ Tally มาก่อนนะครับ ผมก็ sign in กับ Google Account เลยนะครับ อ่า แล้วก็ continue แล้วก็อันนี้มันก็ถามแบบสอบถามเรานะครับ ก็เลือกอะไรไปก็ได้ อ่า Team Manager อ่ะโอเค นะครับ ก็สร้างฟอร์มได้เลย คล้ายๆ อารมณ์เหมือน Google Form นะครับ ก็ image generation press enter นี่ต้องเลือกตรงนี้นะครับ ก็เราจะใส่อะไรบ้างใช่ไหม เราก็จะมี long answer อันหนึ่งไว้รับ prompt นะครับ แล้วก็ insert long answer เข้าไปเลย image generation prompt อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องเขียน prompt ใน image นะครับเราผมอยากจะได้อันนี้เลยกัน editorial photo with a person working at the computer notebook and guitar standing nearby him ก็คือกีตาร์อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มุมกล้องแบบอยู่ไกลๆ ภาพมี contrast กับ hue สูงหน่อย แล้วก็เป็นโทนสว่างนะครับ อ่า อันนี้อันนี้คือตอน create form นะครับ แล้วก็ publish เลย โอเค อันนี้คือลิงก์ที่จะใช้นะครับ คราวนี้กลับมาที่ make dot com เอาใหม่ save ใหม่ อ่า accept โอ้ error ใหม่ ปิดใหม่ก่อน accept โอ้ error เดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยดีกว่านะครับ close ก่อน โอเค create webhook create connection แล้วก็ save อ่า แล้วก็ accept นะครับ อ่า ได้ละนะครับ ทีนี้มันก็จะให้ใส่ form ไอ ดี เมื่อกี้เราตั้ง image generation นะครับ อ่า ได้แล้ว แล้วเราก็ save นะครับ แล้วก็ save โอเค ตอนนี้ตัวฟอร์มก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับ เปิดก่อนก็ได้ ไอ้ฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับตัว Google ตัว Make โนนี้นะครับ ทีนี้step ที่ สอง เราจะเอา prompt ตรงนี้เนี่ยไปใส่ตัว แอล แอล เอ็ม ที่มันสามารถสร้างรูปภาพได้นะครับ ก็เราก็ทำมาหลาย scenario แล้วเราใช้ Open Router อย่างเดียวเลย เดี๋ยวใน scenario นี้เราจะใช้ตัว OpenAI บ้างนะครับ เราใช้แต่ของฟรีมาตลอด อันนี้คือ service ที่เสียเงินนะครับ เราจะใช้โมดูลชื่อว่า generate an image ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมแล้วก็ create connection นะครับ อ่า พอ create connection เนี่ย มันก็จะให้ใส่ เอ พี ไอ key กับ organizer นะครับ ก็ตัว เอ พี ไอ key กับตัว organizer เนี่ย ก็จะอยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ เอ พี ไอ key นะครับ ซึ่งเวลาจะสร้าง เอ พี ไอ key เราก็ตั้งชื่อเลือกโปรเจกต์แล้วก็สร้างได้เลยนะครับ ซึ่งผมสร้างไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ organization ไอ ดี อ่า นี่ผมก๊อปมาก่อนเลย organization ไอ ดี copy นะครับ นี่คือ organization ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตัว เอ พี ไอ key ของตัว OpenAI นะครับ นี่คือ เอ พี ไอ key อ่า แล้วก็ save นะครับ อ่า ทีนี้พอใส่ถ้าใส่ได้ถูกต้องเนี่ย ทั้ง เอ พี ไอ key และ Organization ไอ ดี มันก็จะมีโมเดลให้เลือก เราจะใช้เป็น จี พี ที หรือ DALL-E ผมใช้เป็น จี พี ที แล้วกัน ส่วนตัว prompt เนี่ย เมื่อกี้เราจะเอามาจาก Tally นะครับ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้ image generation prompt save แล้วก็ไฟล์รูปภาพที่สร้างเนี่ย เราก็จะให้มันเก็บใน Google Drive นะครับ Drive อ่า Google Drive นะครับ แล้วก็ให้มันอัปโหลดไฟล์ขึ้น Google Drive นะครับ Upload a new file นะครับ โอเค แล้วก็ create connection นะครับ ทีนี้เราก็เลือก sign in นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยตัว Product ของ Google เนี่ย เนื่องจาก Google เนี่ยไม่ได้ trust ตัว make dot com ตั้งแต่แรกนะหมายความว่าเวลาเราจะ add ให้สิทธิ์ในการเข้าถึง Google Drive หรือ Gmail อะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นโดเมน at gmail ที่เป็นอีเมลส่วนบุคคลมันจะโดนบล็อกนะครับ ไม่อนุญาตนะครับ ทีนี้วิธีแก้ปัญหาทำยังไงอ่าตรงนี้เราปิดไปก่อนนะครับ การแก้ปัญหาคือเราจะต้องสร้างตัวแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ อันนี้เรา cancel ไปก่อนนะครับ เราจะต้อง create connection นะครับ แล้วก็พอถึงตรงนี้เนี่ย เราจะต้องใช้ advanced setting นะครับ เราจะต้องมี สอง อย่างก็คือ client ไอ ดี กับ client secret นะครับ เราต้องมี สอง อันนี้นะครับ ทีนี้ สอง อย่างนี้ทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ของตัว Help Center ของตัว make dot com นะครับ อันนี้ก็จะอธิบายวิธีการเชื่อมโยง Google Drive กับ make dot com จริงๆ หลาย ๆ ตัวที่เป็น Product ของ Google เนี่ย หรือว่า Product อื่น ๆ ที่ต้องอาศัยตัว Secret Client หรือว่า Secret Client ไอ ดี หรือ Secret Key เนี่ย ก็คือจะต้องมาดูจาก Document นะครับ ก็เราก็ทำตาม Document ของตัว Google ได้เลยนะครับขั้นตอนก็จะเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองทำกันดู อันดับแรกเนี่ย เราก็มาที่เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่ Google Drive ตรงนี้นะครับ แล้วก็ create custom client อ่า นะครับ กดที่ create custom client นะครับ เราจะต้องมาที่ step ที่หนึ่งนะครับ ล็อกอินที่ Google Cloud Console Platform ตรงนี้เลยนะครับ อ่าทำตามเอกสารนะครับ เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะ อันนี้ดูตามเอกสารน่าจะง่ายกว่า โอเค นี่ step ที่หนึ่งของเรานะครับ ก็โอเค อันนี้เราก็ agree term service ของมันนะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่รับข่าวสาร แล้วก็ continue ตรงนี้นะครับ นี่คือ step ที่หนึ่ง ทีนี้เขาบอกว่าให้ select project แล้วก็เลือก new project ใช่ไหมครับ เราก็ select project ตรงนี้นะครับ อ่า select แล้วก็ตรงนี้ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรเลย เราก็กดตรงนี้นะครับ new project อ่า จากนั้นเราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ สมมุติเราตั้งชื่อว่า image generation อ่า มันบอกไม่ให้มีอักขระพิเศษครับ อ่า ก็ image generation อย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด create นะครับ พอเรา create project แล้วเนี่ย มันก็จะมาที่หน้าต่างนี้ กด select project ตรงนี้อีกทีนะครับ เรา create แล้วเราก็ select เข้าไปที่ project นะครับ จากนั้นเขาบอกว่านี้เรา create ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่าพอเราเข้าไปในโปรเจกต์นะครับ เราจะเริ่ม enable เอ พี ไอ ของ G ของของ Gmail อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้มัน อันนี้มัน Gmail แต่ว่าเดี๋ยวเราทำของ Google Drive ใช่ไหม จริงเมื่อกี้นะถูกแล้ว เราต้องเลือกตรงนี้นะครับ แต่ว่า step ตรงนี้เหมือนกันนะ เมื่อกี้ขั้นตอนตรงนี้ของ Gmail ตรงนี้มันเหมือนกัน โอเค อันนี้ Google Drive นะ จริงๆ ถ้า Gmail ก็ทำตามลิงก์เมื่อกี้ได้เลย แต่ว่าอันนี้เป็น Google Drive นะครับ ก็เมื่อกี้เขาคือเขาจะ enable เอ พี ไอ ของ Gmail อันนี้เรา enable เอ พี ไอ ของ Google Drive นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ซึ่งเราเลือกแล้วนะครับ แล้วก็มาที่อ๋อยังไม่ได้เลือกนะครับ เราต้องกดตรงนี้ก่อนนี่ เอ พี ไอ Service แล้วก็ enable ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ enable เอ พี ไอ and service ตรงนี้นะครับ พอเรามาตรงนี้ปุ๊บเขาบอกว่าให้ search หา Google Drive เอ พี ไอ นะครับ อ่าแล้วก็ Google Drive เอ พี ไอ นะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ ก็เลือกเลย แล้วเราก็กด enable มันนะครับ เหมือน Gmail เมื่อกี้ก็ทำเหมือนกัน แล้วก็ต้องมา enable ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ในกรณีที่เราอยากจะให้ Make เนี่ยเข้าถึง Gmail ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เรา enable ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ step ต่อไปตรงนี้นะครับ เขาก็บอกว่า โอเค หลังจาก enable แล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะเห็นเป็น manage ก็ได้นะครับ ก็ให้ config ตัว OAuth consent screen นะครับ ก็ให้มาที่ Google OAuth Platform นะครับ นี่ตัวนี้ OAuth consent screen นะครับ ซึ่งใน OAuth เนี่ยของเรายังไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็กด get started ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิม image generation แล้วก็ support email ก็เป็นอีเมลของผมเองนะครับ แล้วก็ next นะครับ ตรงนี้เราเลือกเป็น external ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ next ไปต่อนะครับ contact information ก็ใส่เหมือนเดิมได้นะ เออนี่อีเมลอะไรแล้วนะ อ่า โอเค copy มาแล้วกัน coc psu สองศูนย์สองห้า at gmail coc psu สองศูนย์สองห้า at gmail com แล้วก็ next ไปนะครับ แล้วก็ agree term service นะครับ continue แล้วก็ create นะครับ ก็ตรงนี้เราก็จะทำมาถึงขั้นนี้นะครับ อ่า พอ create เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราอ่า create OAuth client ก็คือปุ่มนี้นะครับ อ่า create OAuth client เลยนะครับ แล้วก็พอเรา create OAuth client เสร็จปุ๊บนะครับ เขาบอกว่าให้เรามาที่ branding section นะครับ ก็คือมาตรงนี้ branding section จากนั้นนะครับให้ add make dot com ใน authorized domain นะครับ ก็ authorized domain จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่า make dot com อันที่ หนึ่ง แล้วก็อันที่ สอง ก็คือ integromat ตัวนี้นะครับ ชื่อเก่าของ make dot com อ่าใส่ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็บัตร save ด้วยนะครับ อย่าลืม save แล้วก็หลังจาก config branding เสร็จเรียบร้อยแล้ว save เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาที่ audience นะครับ ตรง audience publish เนี่ย ตรงนี้ขั้นตอนนี้ใช้เวลานะครับ แล้วก็ค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่าจริงๆ เราไม่จำเป็นต้อง publish ก็ได้ เพราะว่าเราแค่ทดลองเฉยๆนะครับ ก็สามารถ add user ได้นะครับ ไว้ test ก็คือเราก็ใส่ coc psu สองศูนย์สองห้า at gmail com นะครับ แล้วก็ save test user นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือส่วนของ data access นะครับ อ่าอันนี้ save ไปยัง อ่า ส่วนของ data access ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะต้องใส่ scope นะครับ อ่า ลิงก์ตรงนี้นะครับ ก็คือ add remove scope หมายความว่าเราจะกำหนด permission ให้ตัว make dot com เนี่ยสามารถทำอะไรกับ Google Drive เราบ้างนะครับ ก็ตาม document เขาให้ใส่สามอันนี้ หรือจะติ๊กจากนี้ก็ได้นะ แต่ว่า copy อันนี้มาวางดีกว่า ไม่ต้องหาอยู่นะครับ ง่ายชัวร์กว่านะครับ แล้วเราก็กด add to table นะครับ มันก็จะติ๊กสามอันนี้ให้นะครับ แล้วเราก็กดอัปเดตตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากเรากดอัปเดตเสร็จปุ๊บ เราก็เซฟตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเราเซฟตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็โอ้ขั้นตอนเยอะเหมือนกัน เรามาที่ client ตรงนี้นะครับ อ่า ให้เรากด create client ตรงนี้นะครับ ที่เขาบอก create client นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะให้เลือก application type เราก็เลือกเป็น web application นะครับ นี่ก็ตั้งชื่อได้ image generation นะครับ แล้วก็ตรง authorize U R I นะครับ ตรงนี้เขาบอกให้ใส่ตรงนี้ authorize authorize redirect U R I นะครับ ก็คือตรงนี้ add อันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบแล้ว Web Application Name ก็ตั้งชื่อไว้แล้วนะครับ โอเค ครบ ทีนี้เราก็กด create ได้เลยนะครับ พอกด create ปุ๊บ ตรงนี้คือสเต็ปสำคัญก็คือเราจะได้ client secret นะครับ นี่ client secret ของเรานะครับ แล้วก็ client ไอ ดี ก็คืออันนี้นะครับ ให้ copy เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวผม copy เก็บไว้ก่อน อ่า โอเค อันนี้สามารถดูภายหลังได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ โอเค ก็ถ้าอยากจะดูภายหลังเราก็สามารถกดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดูภายหลังได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีของทางตัว Drive ตัวนี้นะครับ ผมกลับมาที่เดิมนะครับ ก็กลับมาที่ Make นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะใส่ Client ไอ ดี นะครับ อันนี้ก็คือใส่ Client ไอ ดี แล้วก็ Client Secret ก็คือใส่ข้างล่างนะครับ อ่า โอเค แล้วเราก็กด sign in ตรงนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยว Google Drive เนี่ยจะเป็นที่อัปโหลดไฟล์ที่สำหรับสำหรับอัปโหลดไฟล์รูปภาพที่สร้างขึ้นมานะครับ เราก็มาที่ Google Drive ของเรา เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ไว้สำหรับเก็บไฟล์เก็บไฟล์ก่อนนะครับ ก็ตั้งชื่อว่าอะไร images นะครับ อ่าเราตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า images นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ make dot com นะครับ แล้วก็กลับมาที่ make ตรงนี้รอมันเชื่อมต่อ อ่า มันก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกบัญชี แล้วก็ตรงนี้มันบอกว่า Google App เราไม่ได้ verify นะครับ เพราะเราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ เราก็กด continue นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ sign in นะครับ อ่า sign in เข้าไปเลย แล้วก็ตรงนี้สำคัญนะครับ เราต้องติ๊ก allow ให้มันสามารถเข้าถึง Google Drive ของเราด้วย นั่นก็คือหมายความว่าเรา trust ตัว platform make dot com นะครับ เราก็กด continue ตรงนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็นี่ก็เชื่อมโยงกับตัว Google Drive แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดโฟลเดอร์ได้นะครับ ว่าจะให้ใส่ในโฟลเดอร์ไหนยังไงนะครับ ก็โฟลเดอร์ ไอ ดี นะครับ select from the list ก็ได้นะครับ My Drive ของเรา My Drive นะครับ แล้วก็ choose folder นะครับ ก็อยู่ใน make dot com แล้วก็เมื่อกี้ผมสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า images นะครับอ่าเดี๋ยวให้มันลงในโฟลเดอร์นี้ ทีนี้ชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์จริงๆ ผมเอาเป็นเอาเป็นเวลาก็ได้นะ ผมจะตั้งว่า i image นะครับ image แล้วก็ต่อด้วย timestamp นะครับ ก็เราจะเอาตัวแปร timestamp มาต่อท้ายจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็เราให้มันเป็นไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟได้เลยนะครับ เซฟอ๋อยังเหลือ ยังเหลืออะไรอีก โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราลอง run ดูก่อนนะครับ อ่า run run สักรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาที่ตัวฟอร์มของเราก็คืออันนี้นะครับ อันนี้มี placeholder ที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ใหม่ๆไม่เป็นไรนะครับ ก็อ่าเอาตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ submit นะครับ พอผม submit ผมก็ไปดูที่ make dot com ปุ๊บ มันก็รับมาแล้วนะครับ แล้วนี้ก็วิ่งไปอ่า แล้วก็ refresh Google ได้ อ่า รูปภาพมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่า ก็ตรงเลยนะ รูปคนกำลังนั่งทำงานคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีกีตาร์หนึ่งตัวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ทั้งตัว เอ ไอ Model นะครับ ทั้งตัวรับ Input ตัว Google Drive จริงๆตัว Gmail ก็ถ้าจะใช้ก็ต้อง add ตัว Client Application ก่อนโดยหลักการเดียวกันนะครับ อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ